สวัสดีค่ะ พี่หมี เค ดี พี นะคะ พี่หมีทำ Amazon KDP เป็นอาชีพหลักมา หก ปีแล้วค่ะ วันนี้พี่หมีจะมาให้ทุกคนน่ะที่สนใจงาน Amazon KDP รวมทั้งงานอื่นๆ บนแพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะว่างาน Amazon KDP อ่ะเหมาะกับคุณไหมนะคะ เพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ งานดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำ Sticker line เอ่ยการทำภาพ element สวยๆ ขึ้นไปขายบน Etsy บนบน Marketplace ทั้งหลายเยอะแยะเลยนะคะ Shutterstock เอ่ย Freepik เอ่ย Adobe Stock เอ่ยงานที่เราส่งขึ้นไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรอ่ะบางทีอ่ะพี่หมีทราบนะคะว่ามันเยอะมาก พี่หมีกับเพื่อนๆเองอ่ะพูดง่ายๆนะคะ ก็ทำมาเกือบทุกแพลตฟอร์มแล้วค่ะ ทดลองทำดูนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับมือเก่าอย่างพี่หมีกับเพื่อนๆเนี่ยก็พอรู้ว่าแต่ละงานอ่ะเป็นยังไงนะคะ มีความยากง่าย มีความได้เงินเร็ว มีความได้เงินช้า มั่นคงทนถึกแค่ไหนเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะรู้เลยว่าแต่ละแพลตฟอร์มเป็นยังไงนะคะทำให้แบบสามารถเลือกได้อะว่าเอ๊ะเราควรจะต้องทำแพลตฟอร์มไหนดี เพราะอย่าลืมนะคะว่าการที่เราลงมือทำไปในแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนั้นน่ะมันเป็นการทุ่มเวลาให้อย่างน้อยเป็นปีๆนะคะ มันถึงจะเห็นผลนะคะ รวมทั้ง Amazon KDP ด้วยล่ะ ทีเนี้ยมือใหม่ที่เข้ามาในวงการ digital asset แบบเนี้ยในการสร้างงานขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตแบบเนี้ย อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า เอ๊ะ ต้องงานไหนดีอะไรเงี้ยเราจะเหมาะกับงานไหนดีนะ งานนั้นก็น่าทำเอ้ยงานสีน้ำก็สวยนะ หรือว่าอุ๊ยออกแบบลายผ้าก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เอาง่าย ๆนะคะ ว่าวันนี้พี่หมี จะพามาเช็คตัวเองค่ะ ว่าเพื่อนๆอ่ะเหมาะกับทำงาน Amazon KDP ไหมนะคะ ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่างาน Amazon KDP อ่ะเหมาะกับตัวเรานะคะ พี่หมีก็อยากจะบอกความจริงอีกอย่างหนึ่งพี่หมีมีหลายความจริงมาก <laughs> ก็จะบอกความจริงอย่างว่า จริงๆแล้วงาน Amazon KDP อ่ะเหมาะกับทุกคนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ง่ายเป็นงานที่ง่ายนะคะ อาจจะต้องฝึกทักษะช่วงแรกแค่ไม่นานอ่ะ พี่หมีว่าไม่น่าจะเกินห้าเล่มอ่ะ ก็จะคล่องแล้วค่ะ หลังจากนั้นงานก็จะเป็นงานที่สามารถที่จะ run ไปได้ตามความชำนาญที่เรามีแล้วค่ะ บางคนแค่เล่มสองเล่มอ่ะก็คล่องแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เหมือนกับทำซ้ำๆไปนั่นแหละ แค่เปลี่ยนประเภทสมุดเองนะคะ พี่หมีถึงบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ Amazon KDP อ่ะก็เหมาะกับทุกคนนั่นแหละ หลาย ๆ คนก็อยากรู้อยู่ดีอะว่า เอ๊ะเราจะเหมาะกับตัวเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่หมีก็จะแยกย่อยให้เป็นข้อๆนะสามข้อเท่านั้นเองอะที่คุณจะเอาไว้เช็คตัวเองนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอ่ะมีความรู้สึกไหมว่าแบบรู้สึกเหนื่อยกับการตอบอีเมลลูกค้านะคะ ยิ่งขายดียิ่งตอบเยอะ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ Amazon KDP เนี่ยไม่ต้องตอบลูกค้าเลยนะคะ ยิ่งขายดียิ่งไม่เหนื่อย เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อย่างเงี้ยก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พี่หมีอ่ะเปลี่ยนจากสายส่งของไปอเมริกาน่ะกลับมาทำ Amazon KDP นะคะ เพราะว่าตรงนี้แหละ ตรงที่ไม่ต้องตอบอีเมลลูกค้านี่แหละ ไม่ต้องแพ็คของนี่แหละค่ะ ถ้าใครชอบตรงนี้นะคะ ก็ mark ไว้ในใจเลยว่าอ๋อเราเหมาะแล้วหนึ่งข้ออะไรอย่างเงี้ยในการที่จะทำ Amazon KDP ข้อสองนะคะที่จะต้องเช็คก็คือว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องสต็อกของไหมเอออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าสายผลิตเนี่ยยิ่งขายดีก็ยิ่งต้องทำงานเยอะต้องผลิตเยอะนะคะ นอกจากผลิตเยอะแล้วอ่ะเรายังต้องหาที่สต็อกสินค้าด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าของที่เราสั่งมาต้องมีที่เก็บอะค่ะ พี่หมีเคยทำ Amazon เอฟ บี เอ อะสั่งของมาทีแบบลงเต็มบ้านเลยอะค่ะ มีแค่โต๊ะทำงานกับของ <laughs> ไม่มีที่เดินประมาณนั้นนะคะ แต่ก็สนุกดีนะถ้าขายของแบบนี้แต่พอทำไปนานๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าต้องเช่าที่สต็อกของเพิ่มละอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเหนื่อยกับการที่จะต้องสั่งสินค้าหรือว่าผลิตสินค้าเพิ่มเนี่ย Amazon KDP ก็เหมาะกับคุณแล้วนะคะ mark ไว้ในใจสองข้อแล้วนะคะ ถ้าใช่ก็ อืม เราดูข้อสาม ข้อสามนะคะ คืองานขายสินค้าค่ะ ถ้าเราหยุดขายเนี่ย เราหยุดสต็อกของหรือว่าเราหยุดผลิตสินค้ามาเนี่ย เราก็จะไม่ได้ตังค์แล้วถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของสินค้าของ Product นะคะ แต่ว่า Amazon KDP เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องผลิตสินค้า เราขายไปชิ้นหนึ่ง เราขายไปร้อยชิ้น ก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าของเดิมที่เคยขายได้ก็จะขายได้อยู่ตลอดไป ไม่เหมือนกับสินค้า physical นะคะ ตอนนั้นพี่หมีทำอ่า Amazon เอฟ บี เอ นะคะ สั่งกางเกง สั่งกระโปรงมาเต็มเลยนะคะ พอขายได้หมดไปร้อยชิ้น พี่หมีก็รีบต้องรีบส่งอีกร้อยชิ้นไป เพราะถ้าไม่ส่งก็ไม่มีของขายถูกไหมคะ แต่ Amazon KDP อ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ Amazon KDP เนี่ยขายของชิ้นเดิมซ้ำๆซ้ำๆโดยที่เราไม่ต้องสร้างไฟล์หรือว่าส่งไฟล์ขึ้นไปใหม่เลยอ่ะ งงไหมคะเนี่ย <laughs> ก็เลยเป็นอะไรที่แบบทำแล้วก็ติดใจอะเนาะช่วงแรกอะเราอาจจะต้องทำทุกวันหน่อยเพราะว่าเรายังมือใหม่อะนะคะ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วอะทำงานแค่สัปดาห์ละสองสามวัน หรือว่าทำแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอแล้วค่ะ ถ้ารายได้ถึงจุดที่เราพอใจอะนะคะ สมุดที่เคยขายได้ก็ยังคงขายได้ตลอดไปตราบใดที่ Amazon KDP อะยังอยู่สมุดแล้วก็ยังอยู่ในระบบนะคะ สังเกตไหมคะว่าว่ามีอะไรในประโยคนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราเจ็บป่วย ถ้าเราทำงานไม่ไหวหรือทำงานไม่ได้ หรือไม่ได้ทำงานก็ตามนะคะ สมุดเราก็ยังอยู่ ก็ยังคงขายได้ไปเรื่อยๆ พี่หมีว่าไม่มีแพลตฟอร์มไหนอะดีไปกว่า Amazon KDP แล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้พี่หมีบอกว่าข้อสามนี่ก็คือว่า ถ้าเราหยุดขายเราก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมคะ ของ Amazon KDP เนี่ย ถ้าเราหยุดขายเราก็ยังได้ตังค์อยู่ สมุดเล่มที่เราเคยขายได้ก็ยังขายได้อยู่เรื่อยๆ ถ้าเปรียบเทียบนะพี่หมีมองว่าเหมือนกองทุนนะคะ เหมือนเราซื้อกองทุนน่ะ แต่อันนี้เป็นการซื้อกองทุนที่เราไม่ได้จ่ายตังค์เลยอะเราแค่ลงแรงกับสมองไปเท่านั้นเองทำไมพี่หมีว่าถึงเหมือนกองทุน อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีสมุดอยู่ร้อยเล่มเงี้ยนะคะ ปีนี้เรามีสมุดอยู่ร้อยเล่มอะไรอย่างเงี้ย อ่า เล่มเนี้ยได้ปีละหมื่น เหมือนกองทุนไหมคะ กองทุนก็มีปันผลนะคะ พอสิ้นปีหรือว่าปีละสองสามครั้งอะไรก็ตามนะคะ ปีเนี้ยเล่มเนี้ยได้ปีละหมื่น เล่มนี้ได้ปีละแปดพัน เล่มนี้ได้ปีละห้าพัน เล่มนี้ได้ปีละหมื่นสอง เล่มนี้ได้ปีละสองพัน อย่างเงี้ย ไม่ต่างกับกองทุนเลยนะคะ แต่เป็นกองทุนที่เราอ่ะไม่ได้ซื้อหามาน่ะ เป็นกองทุนที่เราลงแรงออกแบบสมุดสวยๆเข้าไปใน Amazon KDP ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเราตายไปอ่ะ ถ้าลูกหลานรู้ username password น่ะ ก็สามารถที่จะรับเงินต่อได้เลย เป็นมรดกให้ลูกหลานด้วย ฟังดูเหมือนขายตรงไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> สรุปว่าสามข้อเนี้ย หนึ่ง ไม่ต้องตอบอีเมลลูกค้า สอง ไม่ต้องเหนื่อยผลิตสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ สาม ถ้าเราหยุดขายแล้วก็ยังได้ตังค์เรื่อยๆ เหมือนที่พี่หมีว่านะ จริงๆแล้วว่าสามข้อเนี้ยใครก็ชอบนะคะ <laughs> ก็ชอบกันทุกคนแหละ พอฟังก็เออชอบเอาละสรุปกับตัวเองละว่าจะทำ Amazon KDP นี่แหละ เอาสามข้อที่พี่หมีเสนอมาเนี่ยโดนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคนะคะ ตกลงเราจะทำ เค ดี พี นี่แหละ เดี๋ยวหนูจะขอทดลองสักสามเดือนนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไง พี่หมีจะบอกให้ว่าการทดลองอ่ะไม่มีจริงนะคะ เพราะการทดลองสามเดือนเนี่ยมันไม่ได้เกิดอะไรเลยอ่ะ Amazon เนี่ยไม่ใช่เงินด่วนนะคะ ไม่ใช่เงินด่วนที่จะได้เงินเร็ว อันนี้ต้องยอมรับอย่างนึงนะคะ การทำ Amazon เนี่ยเป็นการทำธุรกิจนะคะ เป็นการทำธุรกิจที่ถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นเงินน่ะไม่ได้แบบเงินด่วนเงินไวแน่นอนนะคะ อันนี้ต้องยอมรับก่อนนะคะ ถ้าใครอ่ะต้องการเงินภายในสองหรือสามเดือนเนี้ยเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายแบบเร่งด่วนเนี่ย Amazon KDP เนี่ยก็ไม่เหมาะนะคะ เพราะว่า Amazon KDP เนี่ยเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมาย พี่หมีทำมาหกปีจะเจ็ดปีเข้าไปแล้วเนี่ย จะบอกว่าพี่หมีก็ได้เงินทุกเดือนโดยที่ Amazon จ่ายไม่มีบิดพลิ้ว <laughs> ไม่ใช่บางเดือนก็ได้บางเดือนก็ไม่ได้ติดนู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ Amazon เนี่ยจ่ายตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะคะ พูดง่ายๆว่าถ้าหวังว่าจะได้เงินจาก Amazon ภายใน สองสาม เดือนเนี่ย ธุรกิจเนี้ยก็ไม่เหมาะกับคุณแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณรอได้นะคะ คุณรอความสำเร็จได้เนี่ยหกเดือนปีหนึ่งอะยังไงไม่หนีพันเหรียญแน่นอนอะที่คุณจะได้นะคะ ยิ่งถ้าไม่หยุดนะคะทำต่อไปกว่านั้นอีก ทักษะที่เราได้มาจากพันเหรียญแรกเนี่ย มันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นถูกไหมคะ แล้วเราไม่หยุดหมื่นเหรียญเนี่ยไม่หนีไปไหนพี่หมีบอกได้เลย เพราะว่ามีหลายๆคนมาก เอาแค่ในเมืองไทยนี่ก็เหอะนะคะ ก็หลายๆคนที่ได้เรือนหลายแสนอะห้าหกแสนเจ็ดแสนนี่พี่หมีก็เคยได้ยินมาแล้วนะคะ ว่าเขาได้กันขนาดนั้นอะอันนี้ต่อเดือนนะคะ ซึ่งการที่เราจะได้พันเหรียญหรือหมื่นเหรียญเนี่ย ได้เร็วได้ช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทักษะเราอีกนะคะ บางคนก็เร็วกว่านี้ บางคนก็ช้ากว่านี้ แต่ยังไงอะชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนอะถ้าคุณทำ Amazon KDP ไม่ใช่ขายตรงนะคะ ไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะคะ Amazon KDP เนี่ย ฟังดูก็เหมือนแบบมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อเนาะเป็นเรื่องโม้อะจริงๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าได้ลองไป research เออสมุดใน Amazon KDP เยอะๆเนี่ย จะเห็นเลยว่าแต่ละเล่มเนี่ยทำเงินได้อะเดือนละเท่าไหร่ มันมีตัวเลขบอกชัด มี ranking บอกชัดเลยอะว่าเล่มเนี้ยได้เท่าไหร่นะคะ แล้วพี่หมีรวมรวมของบางคนอะเดือนหนึ่งหลายล้านอะบางคนนะคะ งานเนี่ยก็ง่ายไม่ใช่งานที่ยากเลยแล้วเราจะทิ้งโอกาสนี้ไปทำไมอะนะคะ และที่สำคัญงานเนี้ยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวความเก่ง ไม่ได้เกี่ยวความฉลาดเลยแม้แต่นิดเดียวอะเก่งฉลาดแค่ไหน ก็แพ้หนึ่งสิ่งนะคะ คืออะไรรู้ไหมคะ คือความสม่ำเสมอ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องฉลาด ขอให้สม่ำเสมอเท่านั้นเองค่ะ คุณก็จะไปถึงเป้าหมายแล้ว ยิ่งถ้ามีตังค์ด้วยนะคะ คนไหนมีตังค์แบบแบ่งงบประมาณมาสำหรับยิงโฆษณาเนี่ยพี่หมายว่าเดือนละหลายหลายแสนเนี่ยมีคนทำได้หลายคนแล้วค่ะ พอเช็ค สาม ข้อนี้แล้วเหมาะกับตัวของทุกคนแล้วนะคะ พอตกลงใจว่าเออจะทำ Amazon KDP นี่แหละ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ สักปีหนึ่งลงมือจริงจังนะคะ ปีหนึ่งก็ได้แล้ว ถ้าสมมุติว่าอ่าตีไปเอาแบบ rate ง่าย ๆนะคะ เดือนหนึ่งสัก ยี่สิบ เล่มเงี้ย ปีหนึ่งก็ได้ สิบสอง สอง สองร้อย กว่าเล่มแล้วอะพี่หมีจะบอกให้นะคะ สองร้อย กว่าเล่มอะยังไงพันเหรียญนะไม่หนีไปไหนแน่นอน โดยที่ไม่ต้องซื้อโฆษณาด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนน่ะที่จะทำอะต้องอดทนรอผลสำเร็จให้ได้นะคะ ต้องทำให้ได้อะสองสามร้อยเล่มอะอย่าไปตั้งเป้าเป็นเงินนะคะ ช่วงแรกอะให้ตั้งเป้าเป็นเล่มไปก่อนทำด้วยความสังเกตทำด้วยความแบบใฝ่หาความรู้อะยังไงก็ไปถึงเป้าหมายแน่นอนนะพี่หมียืนยัน เพราะพี่หมีอะทำเป็นอาชีพหลัก และอาชีพเดียวเนี่ยมา หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ ถ้าใครต้องการเติบโตจากธุรกิจทำสมุดลงบน Amazon KDP พี่หมีมีคอร์สที่จะช่วยให้ทุกคนอะไปถึงเป้าหมายนะคะ ไปถึงจุดหมายที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเดือนละหมื่นเดือนละแสนก็ทำได้นะคะ ก็คอร์สเนี้ยเป็นคอร์สแค่เพียงเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ให้คุณอะรู้จักกระบวนการในการทำ Amazon KDP เพื่อให้รู้กระบวนการทั้งหมดนะคะ พี่หมีก็เลยเปิดคอร์สสอนทำสมุดระบายสีเนี่ยขึ้นมาก่อน ซึ่งสมุดระบายสีเนี่ยก็เป็นสมุดอีกประเภทหนึ่งที่ขายดีมากเลยบน Amazon นะคะ ถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้นะคะ โดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกก็ทักมาได้เลยนะคะ หรือไปติดตามที่เพจพี่หมีไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่หมีก็จะลงความรู้อะไรเกี่ยวกับการทำ Amazon KDP อ่ะอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะก็พี่หมีมีทั้งเพจ พี่หมีมีทั้งคอร์สที่จะพาให้ทุกคนน่ะหาเงินหาสตังค์ได้จากการทำสมุดลงบน Amazon KDP นะคะ ยังไงก็เจอกันในเพจนะคะ สวัสดีค่ะ